せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เล่ห์รักตำหนักอ๋อง บทที่ 6ให้คนไปซื้อซาลาเปาเจ้าดังแบบคละไส้ให้สัก10 ลูก ส่วนสามีรักพาภรรยาไปเดินดูร้านเครื่องประดับดีหรือไม่ สมบัติเดิมภรรยาจำนวนหลายหีบที่นำติดตัวมาล้วนเป็นเครื่องประดับเก่าคร่ำภรรยาของท่านใส่ทิ้งใส่ขว้าง2 ครั้งรู้สึกเบื่อหน่ายนัก แน่นอนชายารักสามีของเจ้าไม่อาจทนเห็นเจ้าใช้ของซ้ำซากไร้ราคาพวกนั้นได้ ปิ่นหยกปิ่นทองทั้งเพชรพลอยพวกนั้นสวมครั้งเดียวก็หม่นหมองไม่เหมาะสมสามีจะสรรหาเครื่องประดับที่ดีที่สุด ให้ชายารักสัก10-20 ชุดไว้สวมเวียนเล่นก็แล้วกันนะ สตรีหลายคนได้ยินต่างรุ่มร้อนในอกด้วยเพลิงริษยาข่าวเมื่อเช้าแว่วมาว่าอ๋องเจ็ดหลงชายาอัปลักษณ์เหลือจะกล่าวเพียงเข้าหอคืนแรกพวกเขาก็ปรนเปรอกันไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแรกเริ่มไม่เชื่อเพราะอ๋องเจ็ดนั้นเป็นชายรูปงามจะมาหลงไหลอะไรกับสตรีอัปลักษณ์เช่นคุณหนูสี่สกุลอี้นอกเสียจากแต่งเพื่ออำนาจทางการเมืองวันนี้มาเดินตลาดไม่คาดจะได้เห็นหลักฐานคาตาสองร่างหนึ่งบอบบางหนึ่งอวบอ้วนแทบจะประคองกันเดินยิ้มแย้มชีชวนไม่ว่าฝ่ายหญิงพูดอะไรฝ่ายชายก็เอออพร้อมจะจ่ายไม่อิดออดเข้าร้านนั้นออกร้านนี้เหล่าผู้ติดตามมีของให้ถือกลับวังสายหมอกมากมายพวกนางทำได้เพียงมองขบเคี้ยวเขียวฟันจนแทบแหลกก็ไม่อาจไปแทนที่สตรีอัปลักษณ์ผู้นั้นได้ เมื่อเช้าตรู่ทุกคนในเมืองหลวงถูกจู่โจมด้วยข่าวลืออันน่าเหลือเชื่อของคืนเข้าหอถึงตอนบ่ายยังมีข้อยืนยันเป็นภาพวาดบาดตาบาดใจสตรีทั่วเมืองมาส่งให้ถึงกลางตลาดตัวต้นเหตุเดินทางกลับวังอ๋องด้วยความเพลิดเพลินไม่ได้สนใจสิ่งใดนอกจากซาลาเปา2 ลูกในมือที่นางต้องชั่งใจว่าจะกินไส้ใดเป็นอันดับแรกสุดท้ายถูกสามีที่นั่งข้างๆฉกชิ้นที่ถืออยู่ในมือซ้ายไปกัดคำโตต่อหน้าต่อตาพอเห็นสีหน้าที่มักเรียบเฉยของภรรยาแสดงความไม่พอใจออกมาเขากลับยิ้มร่าหัวเราะอย่างยินดี เห็นชายารักเลือกไม่ได้สักที สามีที่ดีเลยเลือกให้ วี่เหยียนซ่านคร้านจะโต้เถียง วันนี้นางใช้พลังงานมากเกินกว่าที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันถึง7วันด้วยกัน ไม่แน่ใจว่าการนอนหลับสัก6หรือ7ชั่วยามจะมากพอชดเชยได้หรือไม่ ตัดสินใจงับซาลาเปาในมือที่เป็นไส้ผักค่อนข้างจืด แต่หอมเครื่องเทศเข้าไป ดื่มด่ำกับรสชาตินั้น ทั้งที่เพิ่งร่วมโต๊ะเสวยในวังมาอย่างไม่ใส่ใจ เมื่อกลับมาถึงวังพวกเขาต่างแยกย้าย เจ้าหย่งเจี้ยนหายเข้าไปในห้องหนังสือ ส่วนอี้เหยียนซ่านหลบไปเอนหลังพักผ่อนในห้อง ตกเย็นกินอาหารร่วมโต๊ะ ค่ำหน่อยก็พากันเข้าห้องนอน วันนี้ไม่มีใครมาคอยเฝ้า พวกเขาไม่จำเป็นต้องถ่างตาเล่นหมากรุกจนใกล้เช้า หญิงสาวจับจองพื้นที่ด้านในเตียง ส่วนอ๋องเจ็ดได้นอนพื้นที่ด้านนอก สามารถขึ้นลงได้ง่าย นางสามารถหลับลงได้ทันทีที่หัวถึงหมอน ไม่เกรงกลัวแม้ว่าจะมีชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพระสวามีนอนอยู่ข้างกาย อ๋องเจ็ดพลิกกายนอนลืมตา จ้องมองคนที่ขาดความระมัดระวังตัว ด้วยความรู้สึกหลากหลาย ร่างกายอวบอัดนั้นชวนให้รู้สึกว่าน่าจะให้ความอบอุ่นได้ยามเมื่ออากาศหนาว ความใกล้ชิดที่เขาไม่มีเวลาพิจารณาในราตรีแรก ได้มีเวลาทอดมองในวันนี้ แม้จะบอกว่านางอัปลักษณ์ แต่ก็เป็นหญิงสาวที่มีใบหน้าเกลี้ยงเกลา เส้นผมยาวที่ตกปรกแก้มนั้นเรียบรื่นเป็นสีดำสนิท กลิ่นลมหายใจสะอาด เช่นเดียวกับกลิ่นกาย เพราะมีพื้นที่ให้แก้มที่ดูนุ่มนิ่มเหมือนก้อนเต้าหู้เบียด จนริมฝีปากของนางกลายเป็นกระจับขนาดเล็กสีแดงระเรื่อ กว่าจะรู้ตัว นิ้วมือของเขาก็สัมผัสที่แก้มนุ่มนิ่มนั่นแล้ว ที่จริงเขาคิดว่าน่าจะนุ่มนิ่มไปทั่วตัวนั่นแหละ ตอนที่จับมือนั้นเอาไว้ มันก็นิ่มไม่แพ้กันเลย แต่แล้วมืออีกข้างนั้นก็ชะงัก ไม่ใช่เพราะคนหลับทำท่าจะตื่น แต่เป็นเพราะความเคลื่อนไหวที่สัมผัสได้จากด้านนอก ชายหนุ่มผละออกจากเตียง ไม่ได้ออกทางประตูใหญ่ แต่เปิดหน้าต่างแล้วกระโดดออกไป เหนือกำแพงสูงใหญ่ มีเงาทาบทับกับแสงจันทร์ เจ้าหย่งเจี้ยนสะกิดปลายเท้านิดเดียว ก็ทะยานขึ้นไปยืนเคียงเหนือกำแพง ใบหน้าที่เคยยิ้มระรื่น ยามนี้แสดงออกชัดว่าเหนื่อยหน่ายเป็นอย่างมาก นี่ยังไม่ครบกำหนดวันลาพักของข้าเลย ขอโทษที่มารบกวนเวลาอันแสนเพลิดเพลินของเจ้ากับชายาก็แล้วกัน ดูเหมือนข่าวที่ว่าเจ้าหลงไหลชายาจะมิใช่เพียงเรื่องโกหก ผู้พูดซ่อนเสี้ยวหน้าในเงาจันทร์แต่ยังพอมองออกว่าเป็นบุรุษหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ผู้หนึ่ง รู้เช่นนั้นก็ไม่ควรมาขัดขวางช่วงเวลาของเรามิใช่หรือ อย่าโทษข้า ขอให้โทษเผ่าหูกับแคว้นเหลียนที่เริ่มเคลื่อนไหวในช่วงเวลาที่ไม่สมควรจะดีกว่า ข่าวลือที่ว่าธิดาคนโปรดหัวหน้าเผ่าหูแต่งเข้าเป็นชายารัชทายาทแคว้นเหลียนเป็นเรื่องจริงสินะ บุคคลในเงามืดพยักหน้า พิธีจะเริ่มในอีกไม่กี่วันแต่มีรายงานว่าขบวนส่งธิดาเผ่าหูนั้นยิ่งใหญ่ทหารหุ้มเกราะ2 กองร้อยมีแม่ทัพเผ่าหูนำมาด้วยตัวเองสินเดิมเจ้าสาวมีมากมายหลายหีบใหญ่หนักจนม้าลากตายไปหลายตัว รอยล้อลึกเป็นร่องไปตลอดทางน่าจะหนักไปสำหรับเสื้อผ้าและเครื่องประดับ รอยยิ้มของอ๋องเจ็ดนั้นชวนให้หวาดหวั่นเงยหน้ามองจันทร์กลมโตบนท้องฟ้าประกายในดวงตาระยับ เผ่าหูติดภูเขาพวกเขามีแร่เหล็กจำนวนมากคงจะส่งแร่ให้เป็นสินเดิมของเจ้าสาว ไม่ว่าจะก้อนแร่หรือแปรรูปแล้วก็ไม่มีสิ่งใดดีสำหรับพวกเราน้ำเสียงนั้นฟังดูหนักใจ อีก2 วันจะมีการประชุมขุนนาง พวกเขาคงอยากรู้ว่าเหล่ากุ้ยมีความคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้าหยงเจี้ยนหัวเราะในลำคอ แต่เท่าพวกนี้ กินเงินจากภาษีราษฎร วันๆเอาแต่เรียกร้องขอเบิกเงินจากท้องพระคลังไปทำโน่นทำนี่ เข้าเฝ้าทุกวันมีประโยชน์อะไรหากไม่หัดคิดด้วยหัวตัวเอง เหล่ากุ้ยก็แค่ตาเฒ่าพเนจร ไม่ได้เป็นข้าราชการด้วยซ้ำเอะอะก็เรียกหาแต่เหล่ากุ้ย เอาไว้เป็นหัวโขนประดับ ให้รีดไถเวลาราษฎรประสบภัยก็แล้วกัน เมืองทางใต้ปีนี้ท่าทางน้ำจะหลากยื่นฎีกาขอให้ขุนนางบริจาคช่วยเหลือราษฎรสักคนละ10,000 20,000ตำลึงตามตำแหน่งก็แล้วกัน คนพูดหัวเราะเห็นด้วยว่าตาแก่พวกนั้นไร้ประโยชน์เต็มที่ อีก2 วันควรมีข้อคิดเห็นจากเหล่ากุ้ยในเรื่องนี้อย่าลืมเสียล่ะ ไปเถอะไปเสพสุขกับชายาของเจ้าให้พอใจเถอะ ท่านยังไม่รู้จักเสน่ห์ของนาง เชิญเจ้าหลงไหลชายาของเจ้าตามสบาย เขาพูดจบก็ทะยานร่างจากไป เจ้าหย่งเจี้ยนยืนมองจนร่างนั้นลับหายไปกับความมืด จึงกลับเข้ามาในห้องนอน ชายารักของเขายังคงนอนหลับในท่าเดิม ผู้เป็นพระสวามีทำได้แค่ยิ้มเอ็นดู ปีนกลับขึ้นไปนอนบนเตียง ฟังเสียงลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ แล้วก็หลับตามไปในเวลาไม่นานนัก สองสามีภรรยาใช้ชีวิตอยู่ในวังอ๋องไม่ข้องแวะผู้ใด เช้าตรู่ตื่นขึ้นมาล้างหน้าร่วมโต๊ะอาหาร ยามสายคนหนึ่งเอนกายอ่านหนังสือ จิบชากินขนมอยู่ในศาลากลางอุทยาน อีกคนวาดภาพเล่นดนตรี แม้พวกเขาไม่ได้พูดคุยกันมากนัก แต่คนในวังอ๋องต่างคิดว่าพวกเขาเข้ากันได้มากกว่าที่คิด เพราะแต่เดิมวิถีชีวิตของอ๋องเจ็ดก็ไม่ได้แตกต่างไปจากนี้มากนัก ภาพพระชายาอ่านหนังสือ ท่านอ๋องเล่นดนตรีชมธรรมชาติ ไม่อาจบอกได้ว่างดงาม แต่กลับเป็นความสามัญที่ลงตัว เรียบง่ายและสงบสุข กลางวันกินอาหารร่วมโต๊ะ ยามบ่ายคนหนึ่งเอนหลังพักในห้องนอน อีกคนก็หายเข้าไปในห้องหนังสือ เย็นย่ำออกมาร่วมโต๊ะอีกครั้ง ถามไถ่ทุกสุข คีบอาหารแนะนำเมนูต่างๆให้แก่กัน แม้พระชายาออกจะไม่งดงามไปสักนิด นิ่งและสุขุมไปสักหน่อย ทว่าแววตาที่ท่านอ๋องทอดมองนั้น ก็เต็มไปด้วยความชื่นชมรักใคร่ พรุ่งนี้ครบกำหนด3วันคู่แต่งงานต้องกลับไปเยือนบ้านชายา ท่านอ๋องยังรับสั่งให้พ่อบ้านหาของขวัญที่ดีที่สุดมาจัดเตรียมเอาไว้มากมาย ไม่มีใครกล้าพูดว่าท่านอ๋องฝืนใจแต่งงาน เพราะสมรสพระราชทานอีกแล้ว เช้าตรู่วันถัดมา หลังรับอาหารมื้อเช้า พวกเขาก็ต้องเตรียมตัวเดินทางไปเยือนบ้านชายา จวนสกุลอี้ไม่ไกลนัก แต่เจ้าหย่งเจี้ยนให้เร่งเดินทาง เพราะหวังดีอยากให้ชายามีเวลาอยู่ร่วมกับครอบครัวได้นานขึ้น อี้เหยียนซ่านไม่อิดออดปฏิเสธถ้อยคำ มองดูบ่าวชายขนของกำนันขึ้นรถมา ครู่หนึ่งก็มีมือเอื้อมมาแตะที่แขนเบาๆ หันกลับไปมองพบว่าเป็นอ๋องเจ็ดที่ยืนฉีกยิ้มอยู่ด้านข้าง ขึ้นรถเถอะชายารัก เดี๋ยวท่านพ่อตาท่านแม่ยายจะรอ เพคะ รับคำแล้วเขาก็ส่งนางขึ้นรถม้า ก่อนจะก้าวตามไปนั่งข้างกัน หยูหนิงตามขึ้นไปพร้อมน้ำชาและจานขนม หยิบส่งให้เจ้านายอย่างรู้ใจ วี่เหยียนซ่านส่งถ้วยน้ำชาให้พระสวามีก่อนเป็นลำดับแรก รับถ้วยต่อมาเป็นของตัวเอง ส่วนขนมนั้นสุดแท้แต่ใครจะอยากกินหรือไม่ ขบวนรถม้าออกจากวังสายหมอก จอดเทียบหน้าจวนสกุลอี้ โดยมีผู้คนมากมายคอยยืนต้อนรับ เพราะแจ้งเวลาเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว อ๋องเจ็ดประคองพระชายาลงจากรถม้า สอดส่ายสายตา เห็นว่าเบื้องหน้าสุดคือเสนาบดีอี้ ที่ยืนด้วยท่าทางกระวนกระวาย ข้างกันคือไปชิงซูและบุตรชายกับสะใภ้ ถัดมาเป็นอนุมา วี่ซือหวง และวี่ซืออิง ที่วันนี้แต่งตัวด้วยชุดที่งดงามปราณีตเกินกว่าเป็นชุดอยู่บ้าน เห็นได้ชัดว่าตั้งใจแต่งตัวมาเพื่อต้อนรับคนกลับมาเยี่ยมจวน วี่เหยียนซ่านเพียงปลายตามอง ระยะห่างระหว่างนางกับพระสวามีถูกกระชับให้ใกล้ชิด จนตัวแทบจะติดกัน แม้อ๋องเจ็ดทีแรกยังไม่เข้าใจว่านางเปลี่ยนแปลงกิริยาเพื่อสิ่งใด แต่เขาก็ยิ้มรับ แล้วเลื่อนมือไปโอบเอวนางเอาไว้ สองร่างสนิทแนบพากันเดินเข้ามาหาผู้คนที่รอต้อนรับ ถวายพระพรท่านอ๋อง ถวายพระพรพระชายา พวกเขาย่อตัวทำความเคารพตามประเพณี เจ้าหย่งเจี้ยนตรงเข้าประคองบิดาของชายา วี่เหยียนซ่านก็เข้าประคองให้มารดาลุกขึ้นยืน เป็นฝ่ายพระสวามีที่เอ่ยปากด้วยท่าทางสบายๆ บิดามารดาภรรยา ก็เหมือนบิดามารดาสามี พวกท่านล้วนเป็นญาติผู้ใหญ่ของข้ากับชายา อย่ามีพิธีอะไรให้มากความเลย พวกเขารับคำลุกขึ้นยืนโดยพร้อมเพรียง ไปชิงซูมองสำรวจบุตรสาวที่เข้าประคอง แต่งออกไป3 วันเหมือนเนิดนาน เรือนของบุตรสาว บัดนี้เงียบเหงาอ้างว้าง ใจยังนึกเป็นห่วงว่าบุตรสาวของนางจะเป็นอย่างไรในวังอ๋องเจ็ด ทั้งสภาพความเป็นอยู่และจิตใจ ใครรู้ว่าอ๋องเจ็ดเมตตาบุตรสาวบ้างหรือไม่ วันนี้ได้เห็นแล้ว พวกเขาดีต่อกันอย่างมากจึงคลายใจ น้ำตาที่เพรียนกลั้นไว้ก็ทำท่าว่าจะไหล พระชายาอ๋องเจ็ดเผยรอยยิ้ม ที่ยากนักจะได้ยนให้มารดา ใช้แขนเสื้อซับน้ำตาแล้วเอ่ยล้อเลียน ลูกไม่อยู่3 วัน ท่านแม่กลายเป็นเด็กขี้แยไปแล้วหรือ ง้างมือจะตีด้วยความเคยชิน ก็นึกได้ว่าบุตรสาวนั้นมีได้อยู่ในสถานะเช่นเดิม จึงหดมือลง เพียงส่งสายตาดุไปให้ เสด็จเข้าจวนก่อนดีกว่าเพคะ หม่อมฉันให้คนเตรียมน้ำชาและของหวานเอาไว้รับรองแล้ว ทุกคนที่อยู่หน้าจวนสกุลวี่จึงกลับเข้าไปด้านใน บ่าวไพร่ขนหีบของขวัญตามเข้าไปภายในห้องรับรองที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้อย่างดีอี้เหยียนซ่านประคองมารดาเดินอ๋องเจ็ดไม่ทิ้งระยะห่างเคียงไปกับบิดาของนางถามไถ่ทุกสุขตามประสา วี่ซืออิงได้แค่มองตามแผ่นหลังของชายที่พึงใจทุกวันนี้ยังขบคิดอยู่ทุกวันเขารูปงามถึงเพียงนี้ยายเขาจึงไม่ใช่สามีของนางที่เหมาะสมกว่าสุกรอัปลักษณ์ตัวนั้นพวกเขาจิบชากินขนมกันไปตามเรื่องราวพูดคุยกันครู่หนึ่งฝ่ายหญิงก็ขอแยกตัวออกไปอีกห้องหนึ่งไปชิงซูตามติดมาด้วยเหยาอินเซียงจับมือวี่เหยียนซ่านคนละข้างจูงมาที่ห้องรับรองขนาดเล็กภายในเรือนส่วนตัวอนุมาไม่อยากร่วมวงสนทนาขอแยกไปที่โรงครัวแต่วี่ซืออิงไม่อาจตัดใจจากความอยากรู้อยากเห็นได้จึงติดตามเข้ามาพี่สะใภ้กดไหล่ให้นางนั่งลงทอดมองด้วยสายตาเป็นประกาย ข่าวลือนั่นเป็นความจริงหรือไม่ ข่าวลืออะไรนางยังไม่เข้าใจคำถามมารดาจ้องมาที่นางใบหน้านั้นเกิดริ้วแดงพาดผ่าน คืนเข้าหอของเจ้ากับท่านอ๋องอย่างไรเล่า วี่เหยียนหานผู้เป็นบุตรชายคนโตของสกุลวี่มีตำแหน่งเป็นถึงรองแม่ทัพภรรยาอย่างเหยาอินเซียงย่อมมิใช่สตรีสามัญในห้องหออดีตของนางเคยเป็นศิษย์ร่วมสำนักฝึกฝนกับสามีฟาดฟันด้วยกระบี่มา10 ปีจึงเข้าอกเข้าใจรักใคร่กันถึงขั้นร่วมหอบิดามารดาชอบใจสะใภ้คนนี้เพราะความเถนตรงจริงใจปากกับใจตรงกันอย่างยิ่งเช่นเรื่องนี้ที่ปกติไม่มีสตรีคนใดกล้าเอ่ยปากถามเหยาอินเซียงกลับพูดออกมาโดยไม่กระดากอายแต่เห็นมารดาไม่คัดค้านคาดว่าอีกฝ่ายคงอยากจะรู้เหมือนกันเวลานี้อยู่ภายในห้องหับส่วนตัวมีแต่ผู้หญิงด้วยกันคงไม่เป็นอะไร คืนนั้นก็ปกติเหมือนคู่แต่งงานทั่วไป ข้าบอกฮูหยินใหญ่กับพี่สะใภ้แล้วข่าวลือพวกนั้นเชื่อถือมิได้ วี่ซืออิงเห็นพี่สาวตอบเช่นนั้นก็อดยิ้มออกมาไม่ได้นางไม่เคยเชื่อข่าวลือและก็คงไม่มีทางเป็นความจริงเมื่อวี่เหยียนซ่านเลี่ยงที่จะเอ่ยถึงสตรีอัปลักษณ์เช่นนี้หรือที่ท่านอ๋องรูปงามจะเคี่ยวกรำศึก10 ครั้งในหนึ่งราตรีลำพังไม่ทอดทิ้งให้นอนเฝ้าหอเดียวได้ก็นับว่าเมตตามากแล้ว จริงอย่างที่น้องห้าว่า ข่าวลือนั้นเชื่อถือไม่ได้ แม้ว่าข้าจะไม่รู้ก็เถอะว่าข่าวลือพวกนั้นเป็นอย่างไร นางผสมโลงเอ่ยด้วยรอยยิ้ม พอเห็นสีหน้าพี่สะใภ้ผิดหวัง ก็อดกลั้นรอยยิ้มกล่าวประโยคต่อมา คืนนั้นพวกข้าเข้าหอทำกิจกรรมเช่นคู่แต่งงานทั่วไป ดื่มสุรามงคล แล้วก็ทำกิจกรรมอย่างที่ควรทำ ข้าไม่รู้คู่อื่นเป็นอย่างไร แต่คืนนั้นพวกเราเข้านอนกันค่อนข้างเร็วราวยามอิน เพราะต้องเข้าเฝ้าไทเฮากับฮองเฮาแต่เช้า ยามอินเฉียวหรือ ไปชิงซูมองบุตรสาว ดวงตาเบิกกว้าง ค่อนข้างเร็วใช่หรือไม่เจ้าคะ ที่จริงถ้าไม่ติดว่าต้องเข้าวัง พวกเราคงอยู่กันต่อจนถึงยามเฉิน ท่านอ๋องยังบ่นเสียดาย เพราะไม่อยากผัดวันกับไทเฮาและฮองเฮา นางแซงตีหน้าเศร้า คุณหนูห้าสกุลวี่อ้าปากค้างจนแทบหุบไม่ลง มารดามันเถอะ เข้าหอกันตั้งแต่ต้นยามไห่ เข้านอนยามอิน เจ้ายังบอกว่าเร็วเกินไป ด้วยท่าทางอับอาย นับรวมดูแล้วร่วมสี่ชั่วยาม ยาวนานเช่นนี้ พวกเจ้ายังมีแรงตื่นไปเข้าเฝ้าตั้งแต่เช้า อยากจะเถียงก็เถียงไม่ได้ ด้วยเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างตรงกับข่าวลือไม่น้อย ยาวนานถึงเพียงนั้น ท่านอ๋องอ่อนโยนกับเจ้าหรือไม่ พี่สะใภ้ถามด้วยความเป็นห่วง สามีของนางเป็นรองแม่ทัพ ยังไม่ถึกทนเพียงนี้ ตัวนางฝึกฝนร่างกายทั้งวิชาต่อสู้ ไม่กล้าเอ่ยปากว่าสองชั่วยามก็เหนื่อยแทบขาดใจ นี่อ๋องเจ็ดเขี้ยวกรำน้องสามี นานถึงเกือบสี่ชั่วยาม นางอดเป็นห่วงไม่ได้ วี่เหยียนซ่านก้มหน้าท่าทางเอียงอาย จนนึกตลกตัวเอง ท่านอ๋องอ่อนโยนมาก ครั้งแรกข้ายังตามไม่ทัน พ่ายแพ้เขาอย่างรวดเร็ว ครั้งต่อมาค่อยเรียนรู้มากขึ้น บางครั้งก็เกือบเอาชนะได้ แต่ท่านอ๋องเชี่ยวชาญเหลือเกิน พยายามอย่างไรข้าก็ถูกเขากินรวบหมดตัวทุกครั้ง แต่เพราะเขาอ่อนโยนอย่างมาก ระหว่างทางพักกินขนมจิบชากันบ้าง นับว่าไม่เหนื่อยมากนักหรอกเจ้าค่ะ เพราะมีเวลาพักบ้างนี่เอง ข้าจะจำไว้บอกพี่ชายเจ้า หลังจบประโยคนั้น เหยาอินเซียงก็หัวเราะออกมาเบาๆ อี้ซืออิงเกินจะทน จึงขอตัวออกไปช่วยมารดาที่โรงครัว เพื่อเตรียมอาหาร ไปชิงซูฟังบุตรสาวแล้วก็เกิดคอแห้งขึ้นมาฉับพลัน ดื่มชาอึกใหญ่ด้วยใบหน้าแดงซ่าน ฟังสะใภ้ถามบุตรสาวอีกสองสามคำ ก็แทบไม่อยากจะทนฟังอีกต่อไป เลยออกปากเปลี่ยนไปเรื่องอื่น เช่น บรรยากาศภายในวังอ๋องเป็นอย่างไร วันแต่งงานค่อนข้างวุ่นวายไม่มีเวลาได้สำรวจ บุตรสาวจึงเอ่ยเล่าถึงอุทยานในวังสายหมอกว่างดงามเหมือนสวรรค์เช่นไร ผ่านไปราวหนึ่งชั่วยาม ก็มีบ่าวไพร่เข้ามาเตือนว่าถึงเวลากินอาหาร สามสาวจึงออกจากห้องส่วนตัวไปร่วมโต๊ะ ครั้นได้พบใบหน้าของท่านอ๋องเจ็ด สตรีสกุลวี่ทั้งสามก็พลอยหน้าแดงก่ำไปตามๆกัน เหลือเพียงวี่เหยียนซ่านที่มองกิริยาเหล่านั้นเป็นเรื่องขบขัน หย่อนกายนั่งข้างพระสวามี คีบอาหารให้กันไปมา ชายารักเล่าให้ฟังว่าฝีมือคนครัวที่นี่ดีมาก วันนี้ได้มาชิม เห็นจะสมคำเล่าลือ โดยเฉพาะไก่ตุ๋นโสมฝีมือท่านแม่ภรรยา นับว่าเลิศรสกว่าพ่อครัวในวังเสียอีก คงต้องชวนชายารักกลับมาเยี่ยมจวนให้บ่อยเสียแล้ว ชายหนุ่มกล่าวยกยอ ดวงตาหวานคมราวกับอิสตรี ทำให้คนถูกชมแก้มแดงราวกับสาวแรกรุ่น
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ